การทดลองตัวนี้นะครับ เป็นฐานที่3กฎการสะท้อนนะครับกฎการสะท้อนมีอยู่2ข้อกล่าวไว้ว่ามุมตกกระทบกับมุมสะท้อนเนี่ยจะมีค่าเท่ากันนะฮะ แล้วก็รังสีตกกระทบรังสีสะท้อนแล้วก็เส้นปกติ จะอยู่ในระนาบเดียวกัน
ครับผม
นะครับ
มีสาม
ใช่ไหม แล้วก็
ดังในงานต่อไปนี้
จริงหรือเปล่านะฮะไม่รู้ท่องกันสุดๆเลยนะครับท่องกันเนี่ยม.ต้นยันม.ปลายมหาลัยก็ท่องนะฮะมันจริงไหม เนาะ
ฉายดิฉาย
เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยในการทดลองเนี้ยให้เอากระจก1แผ่นเลเซอร์1อันนะฮะ มาลองดูซิว่าเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าในการทดลองที่1บอกว่าเลเซอร์เนี่ยมันเป็นเส้นตรงนะครับเพราะนั้นเราจะได้แสงที่เป็นเส้นตรงเกิดขึ้นนะครับเอากระจกวางใช้อันนี้เป็นภาพถ่ายของ ครึ่งวงกลมนะครับจะได้ดูกันว่ามันสะท้อนด้วยมุมเท่ากันหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวครูลองฉายแสงไปที่มุม30องศานะฮะให้ลงตรงกลางกระจกพอดีนะครับมุมสะท้อนนักเรียนจะเห็นว่า ก็ไปที่30องศา นะครับถ้าครูเปลี่ยน เอาสัก45นะฮะ ฉายต้องฉายให้ลงครึ่งเส้นปกติ นะฮะถ้าไม่ครึ่งปุ๊บมันจะไม่ตรงนะครับ ก็โผล่ไปที่ประมาณ45เหมือนกัน ถ้า60ฉายไปที่60นะฮะ มันก็ลง60พอดีเห็นรังสีสะท้อนไหมฮะลง60พอดีนะครับตกกระทบก็ที่60นะฮะนี่คือพิสูจน์ว่า ถ้าเส้นกลางคือเส้น90องศานะครับ รังสี ตกกระทบ ก็คือยิงมาที่มุม60รังสีสะท้อนก็โผล่ออกไปที่มุม60นับจาก เส้นกลางออกไปก็คือ30 30นะฮะมุมตกกระทบกับมุมสะท้อนเท่ากันแล้วก็รังสีตกกระทบรังสีสะท้อนแล้วก็เส้นปกติต้องอยู่ในระนาบเดียวกันจะไม่มีการโผล่ไปอยู่หลังกระจกนะครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนั่นเอง นะอ่ะ